มาติน่า ลูคาซิกหัวเสาโปแลนด์ชี้จุดน่ากลัวที่สุดกับจุดบกพร่องของไทย หลังชนะวอลเลย์บอลหญิงไทย 3 เซตรวดในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 วันที่ 2 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาสำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 FIVB วอลเลย์บอลวีเมนส์เนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ 14 ของโลก พบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ โดยวันนี้ทีมชาติไทยพ่ายโปแลนด์ไป 3 เซตรวด โดยทางด้านมาติน่า ลูคาซิกหัวเสาที่ทำคะแนนสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโปแลนด์ออกมาเปิดเผยว่า ทีมไทยเป็นทีมที่เล่นเร็ว แต่วันนี้เราเสิร์ฟได้ดีค่ะทำให้ไทยลำบากในการเล่น และทำให้เราบล็อกได้ดีอีกด้วยค่ะ โค้ชลาวารินีนำพลังงานใหม่ๆและข้อมูลใหม่ แถมสร้างความไว้มั่นให้กับดาวรุ่งของเราอีกด้วยค่ะ ฉันดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของทีม และเราดีใจที่ชนะค่ะสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยมีคิวลงสนามพบกับเกาหลีใต้อันดับ 24 ของโลก ในวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน 66 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย